แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลาน
จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนทั้งทีก็ต้องมีใช้โปรแกรมกันบ้าง ทั้งลบสิวปิดหน้ามัน อัพหน้าใสก็ทำได้ทั้งนั้น ตอนเนี้ยไม่จำเป็นแล้ว เพราะทำความสะอาดผิวด้วย Vivid Acne Clear Cleansing Foam โฟมล้างหน้าสำหรับผู้มีปัญหาสิวและผิวมัน ที่มี Tea Tree Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยขจัดสิ่งตกค้างและอุดมไปด้วยวิตามิน บี จึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสไร้สิวและความมัน
ช่วงนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนแต่งหน้าฟังทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะจอยจะมาแนะนำโรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้า เอ็ม ที ไอ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
หลักสูตรการเรียนการสอนของ เอ็ม ที ไอ มีอะไรบ้างคะอาจารย์
หลักสูตรเราจะมีสองประเภท
ค่ะ
ก็คือแต่งสำหรับบุคคลทั่วๆไปนะคะเป็นเป็นพัฒนาบุคลิกภาพกับเป็นอาชีพธุรกิจบันเทิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการแต่งเทคนิคพิเศษนะคะที่เรียกว่า Make up Effect นะคะทำแผลทำผีแต่งแก่อะไรพวกนี้นะแต่ละวิชาจำนวนชั่วโมงแตกต่างไปอะค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่ช่างแต่งหน้าเท่านั้นที่มาเรียน แต่ยังมีสายงานอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
จะมีทั้งคนสนใจแต่งหน้าเป็นอาชีพเสริมทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะหมอเขาเรียนทางด้านรักษาแต่การแต่งทำยังไงนะคะจะเป็นผู้กำกับหรือว่าช่างศิลป์หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนการแต่งหน้า ก็สามารถที่จะมาสอบถามรายละเอียดได้ที่นี่เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์พันออนมากๆค่ะ
ค่ะ
ดึง ตึดึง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 
จะเอ้ยกล้องวงจรปิดนี่หว่า
เน็กผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิด อินเน็กใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น ดี วี ดี ต้องอินเน็กติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
ง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่บิท ดอท ซี โอ ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่บิท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
เพชรบุรี เมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานนับเนื่องไปได้เป็นพันปี ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีได้บ่งชี้ว่า ในดินแดนแห่งนี้ เคยมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นชุมชนถาวร ซึ่งมีอายุย้อนไป ถึงยุคทวาราวดีเลยทีเดียว ในยุคสมัยขอมเรืองอำนาจ อยู่ในดินแดนบางส่วนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ มีจารึกพระขัน ที่กล่าวถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่า ศรีวิชัยปุระ เมืองแห่งนี้ นักวิชาการหลายท่านเชื่อว่า หมายถึงเมืองเพชรบุรี ด้วยเหตุที่คำว่า วัชปุระนั้น เมื่อแผลงอักษรวอเป็นพอ ก็จะได้เป็น พัชระหรือเพชร และปุระกับบุรี ก็มีความหมายเหมือนกัน ดังนั้น วัชปุระ กับเพชรบุรี ก็คือคำคำเดียวกันนั่นเอง คำว่าเพชรบุรีนั้น ได้ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่า มีใช้ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับชื่อวัชปุระ โดยมีการกล่าวถึงในศิลาจารึกสมัยสุโขทัย ซึ่งเป็นเรื่องราวการเดินทางของเชื้อพระวงศ์กษัตริย์สุโขทัยพระองค์หนึ่ง ที่เดินทางจากศรีลังกา กลับมายังอาณาจักรสุโขทัย ในจารึกกล่าวว่า เมื่อขึ้นบกที่เมืองตะนาวศรี ท่านได้เดินผ่านเพชรบุรีและอยุธยา เพื่อจะกลับไปยังสุโขทัย ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เพชรบุรีมีความเกี่ยวข้องกับตำนานของปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาว่า พระเจ้าอู่ทองนั้น เคยครองเมืองเพชรบุรีมาก่อน แต่ข้อเท็จจริงประการหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็คือ ตลอดสมัยอยุธยาเป็นราชธานี ได้มีศึกสงครามรบพุ่งกับรัฐ หรืออาณาจักรใกล้เคียงอยู่ แทบจะไม่เว้นว่าง เพชรบุรี เป็นหัวเมืองสำคัญอย่างยิ่ง ในสองสถานะ สถานะแรกคือ เป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหาร เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของเพชรบุรี เป็นพื้นที่ราบลุ่มน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกทำนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์ยิ่ง สถานะที่สองคือ เป็นเมืองที่มีชัยภูมิอันดีทั้งทางบกและทางทะเลในยามศึกสงคราม เพชรบุรีเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศใต้ที่สำคัญของอาณาจักรอยุธยา เมื่อพม่าข้าศึกยกทัพมาทางบก โดยใช้เส้นทางช่องสิงขรทางด้านทิศใต้ ในยามสงบ เพชรบุรีมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่าน ที่ช่วยดูแลหัวเมืองปักใต้ชายทะเล เพชรบุรี คงดำรงสถานะหัวเมืองสำคัญเช่นนี้สืบมา จนล่วงเข้าสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ในช่วงรัชสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม อังกฤษ ได้เข้ายึดครองพม่า จึงทำให้การสงครามระหว่างพม่ากับไทย ยุติลงอย่างสิ้นเชิง บทบาทความเป็นหัวเมืองหน้าด่านของเพชรบุรี จึงเปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่นั้นมา ในสมัยต่อมา เพชรบุรี ยังคงมีชื่อปรากฏเกี่ยวข้องอยู่กับประวัติศาสตร์ไทยอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระมหากษัตริย์ แต่ความสำคัญของเมืองเพชรบุรีที่เป็นเมืองยุทธศาสตร์ กลับกลายมาเป็นเมืองที่ประทับ ในการเสด็จแปรพระราชฐาน ของพระมหากษัตริย์ถึงสามรัชกาลติดต่อกัน คือรัชกาลที่สี่ ที่ห้า และที่หก ร่องรอยที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม ที่ยังคงเห็นเด่นชัดได้แก่ ความทรงจำที่เล่าขานกันสืบมา อย่างภาคภูมิใจในหมู่ชาวเมืองเพชรก็คือ พระราชวังสำคัญสามแห่ง คือพระนครคีรี พระรามราชนิเวศ และพระราชนิเวศมฤคทายวัน ที่ยังคงอยู่คู่เมืองเพชรบุรีสืบมา มีผู้กล่าวถึงเมืองเพชรบุรีไว้ว่า เป็นอยุธยาที่ยังมีชีวิต ทั้งนี้ เพราะเพชรบุรีมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่คล้ายคลึง กับกรุงศรีอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน วัดวาอารามจำนวนมากมาย อีกทั้งงานศิลปะชั้นเยี่ยมหลายแขนง แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ แม้ว่าความรุ่งเรืองของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ได้จบลงไปแล้วกว่า สองร้อย ปี แต่เพชรบุรีนั้น ยังคงสืบเนื่องงานศิลปะต่อมาอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งทุกวันนี้ เขาวัง หรืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่กล่าวได้ว่า เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรี เพราะหากเดินทางมายังเมืองเพชรบุรี เมื่อแลเห็นเขาขนาดย่อม มีเจดีย์ และอาคารสีขาวสะอาดตาปรากฏบนยอด นั่นก็หมายความว่า ท่านได้เข้าสู่ตัวเมืองเพชรบุรีแล้ว เขาวัง เป็นที่ตั้งของพระราชวังแห่งแรกของหัวเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ประทับ ระหว่างแปรพระราชฐานมาพักผ่อน พระอิริยาบถ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยทรงพอพระทัยความเป็นธรรมชาติของบนเขาแห่งนี้ เขาวัง จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามน่าชม ทั้งทางด้านธรรมชาติและศิลปกรรม ที่อยู่รวมกันอย่างกลมกลืน และที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือ ลักษณะสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสาน ระหว่างสถาปัตยกรรมตะวันตก แบบนีโอคลาสสิก สถาปัตยกรรมไทยและจีน จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เนื่องจากในช่วงระยะเวลาการก่อสร้าง เป็นเวลาที่เมืองไทยเริ่มปรับตัวให้ทันสมัยตามอย่างประเทศตะวันตก ขณะที่ความนิยมในรูปแบบสถาปัตยกรรมจีน ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามก็ยังคงมีอยู่ แต่ขณะเดียวกัน ก็ต้องดัดแปลงรูปแบบของสถาปัตยกรรม ให้เข้ากันได้กับการก่อสร้างแบบไทยๆในยุคนั้น เนื่องจากเทคโนโลยีชั้นสูง ยังแพร่เข้ามาไม่ถึง เดิมทีเดียวเขาวังมีชื่อว่า เขาคีรี ต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยา มีการสร้างวัดมหาสมณะขึ้นที่เชิงเขา จึงเรียกเขาลูกนี้ว่า เขามหาสมณะ หรือเขาสมนสืบมา เขาวังเป็นเขาที่มียอดสามยอด ยอดกลางเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมเพชร ยอดทางทิศตะวันออก เป็นที่ตั้งวัดพระแก้ว และยอดทางทิศตะวันตก เป็นที่ตั้งพระราชวังพระนครคีรี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานชื่อใหม่แก่เขานี้ว่า เขามหาสวรรค์ แต่ชาวเมืองก็เรียกกันเพียงสั้นๆว่า เขาวัง พระราชวังพระนครคีรี ตั้งอยู่บนยอดเขาทางด้านตะวันตก ประกอบด้วยกลุ่มอาคารจำนวนมาก ประกอบด้วย พระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ เป็นพระที่นั่งองค์ใหญ่ที่สุด พระที่นั่งปราโมทมหาสวรรค์ พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท เป็นปราสาทยอดปรางขนาดย่อม สร้างตามคติที่ว่าการสร้างพระราชวังใหญ่จะต้องมีปราสาท ภายในประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์แบบที่เคยทรงในการเสด็จออกรับทูตานุทูต พระที่นั่ง ราชธรรมสภา สร้างด้วยศิลปะแบบผสมผสานระหว่างไทยจีนและตะวันตก กล่าวคือมีรูปทรงอาคารคล้ายเก๋งจีน แต่ตกแต่งแบบไทยและตะวันตก หอชัชวาลเวียงชัย เป็นหอทรงกลมสูงสองชั้น หลังคาโค้งกรุกระจก สร้างขึ้นเป็นที่ศึกษาและสังเกตการทางดาราศาสตร์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า จากชั้นสองของหอนี้ สามารถชมทิวทัศน์ของเมืองเพชรบุรีได้โดยรอบ พระธาตุจอมเพชร ตั้งอยู่ที่ยอดเขาลูกกลาง เป็นพระเจดีย์สีขาวที่มองเห็นเด่นแต่ไกล พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้บูรณะเจดีย์เก่าที่มีอยู่เดิมมาก่อน แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ และทรงพระราชทานนามว่า พระธาตุจอมเพชร วัดพระแก้ว หรือวัดพระแก้วน้อย ตั้งอยู่บนยอดเขาด้านทิศตะวันออก สร้างขึ้นเป็นวัดในเขตพระราชฐาน เช่นเดียวกัน กับวัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ที่วัดพระแก้วนี้ มีโบราณสถานประกอบด้วย เจดีย์แดง ปรางจตุรมุข ซึ่งทาด้วยสีแดง พระสุทธเสละเจดีย์ เป็นเจดีย์หินอ่อนสีเทาอมเขียว วัดมหาธาตุวรวิหาร นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ชมฝีมือปูนปั้นชั้นครู วัดมหาธาตุวรวิหาร หรือที่ชาวเมืองเพชรเรียกขานกันสั้นๆว่า วัดมหาธาตุ ตามคติโบราณถือกันว่า เมืองที่มีวัดมหาธาตุนั้นเป็นเมืองใหญ่ มีความสำคัญเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดมหาธาตุ จึงถือเป็นวัดสำคัญ และมักสร้างอยู่ใจกลางเมือง วัดมหาธาตุของเมืองเพชรบุรีก็เช่นเดียวกัน เพราะตั้งอยู่ในบริเวณที่อาจกล่าวได้ว่า กลางเมืองจริงๆ พระปรางห้ายอด สันนิษฐานว่า สร้างตามคติพุทธศาสนาของมหายานของขอม ด้วยมีระบุไว้ในพงศาวดารว่า โบราณสถานภายในวัดแห่งนี้
นะครับก็คือเรื่องราวของจังหวัดเพชรบุรี เรื่องราวตำนานความเป็นมาที่น่าสนใจรวมทั้งวัตถุมงคลต่างๆมากมาย ก็มาจากชุดนี้นะครับสารคดีชุดพระเครื่องเมืองเพชรบุรีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหาซื้อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้แล้วนะครับตามแผง ดี วี ดี ชั้นนำทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ จี เอ็ม Discovery นะครับที่เอื้อเฟื้อสารคดีดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ติดตามชมกันทางช่อง แปด ที ซี ทีวีพูดได้นะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์จาก เอ็ม ที ไอ เครื่องสำอางดีๆในความภาคภูมิใจของคนไทย ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนดี้ช็อป ดอท ซี โอ นะครับเว็บไซต์ดีๆที่สามารถบันดาลให้คุณหล่อและก็สวยได้ตามใจคุณนะครับหรือจะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีบิกไทยแลนด์ ดอท คอม เว็บไซต์ดีๆที่มีกล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า gadget ดีๆเอาไว้ให้คุณได้ใช้ที่บ้านของคุณนะครับแต่ที่แต่ถ้าอยากจะได้ gadget ดีๆนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นเล็กๆไฮเทคไฮเทคแต่ราคาเบาๆจะทำยังไงนะครับก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่บิท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถที่เข้าไป bid นะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์ไฟฟ้า gadget เยี่ยมๆในราคาเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการมรดกแผ่นดินของเรามาโดยตลอดพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง แปด ที ซี ทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวัดไทยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วัดไทยไม่ธรรมดา วัฒนธรรมของชาติพุทธประวัติของพระศาสดา
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ